แต่ทั้งนี้จะมีมีบริวารเขานำนะครับก็มีคล้ายๆว่าเป็นเป็นเป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยงามนะครับอยู่ใกล้กันเองนะครับแบบนี้เลยนะครับ พี่น้องเลยซ้ำซ้ำเป็นหลานล่ะต้นนี้ซ้ำเป็นหลานมันล่ะนี่ คือพ่อใหญ่ม่นแล้วเอาล่ะอันนี้ลูกคุณออก <laughs> เราขายไปนี่ต้นใหญ่แล้วแล้ววะ เราขายไปแล้วหลายปีแล้วล่ะ นี่แต่ต้นนี้ก็งามนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ สวยเลยนะครับต้นนี้นี่ ลูกหลานเพิ่นน่ะแล้วลูกหลานพ่อใหญ่ต้นนี้แหละนะครับ อันนี้นี่ครับเป็นเป็นเป็น เออใหญ่นะครับตัวนี้ก็ใหญ่แล้วครับบ่แม่นน้อยๆนี่ตัวนี้ก็ได้นะครับอายุ แต่ว่าพ่อใหญ่ม่นแล้วว่าอันพ่อใหญ่ผ้าแล้วว่าอันตัวนี้นี่เป็นหลานมันออกนี่แล้วว่า อืมโอ้กันตัวนี้เป็นหลานมันมันบ่ธรรมดาแล้วต้นไม้ตัวนี้เนาะ มึงเด้อมึงเด้อเดี๋ยวตาพ่นเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเด้อ มันใหญ่แน่นะครับมันจะอลังการเลย มีอะไรไหม โอ้ใหญ่แน่ครับ สุดยอดเลย เป็นถ้ำเลยแหม คนเขามาอยู่นี่ลี่คนก็ได้ด้วยนี่ ผู้ใดมาหาเล่นมาลี่สมัยเป็นเด็กหน่อยมาเล่นมาลี่อยู่นี่ก็ได้นะนี่ เขามาอยู่นี่นี่ได้สบายเลยครับ สุดยอดสุดยอดเป็นถ้ำโป่งบักไงเลยนะครับ มีแกนด้วยนะครับมีแกนขาหมูเต็มไปหมดเลยนี่มีแต่แกนนะด้านนี้มีแต่แกนหมดเลยครับ ด้านนี้นะครับเป็นเป็นแกนขามทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอดเลย สวมหัวด้วยครับสวมหัวด้วยพี่ นี่นะครับ ยืนได้เลยครับนี่นะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด ยืนได้เลยครับเห็นไหมนี่ คนยืนได้เลยนะครับสูงแง่งต่ำเลย ดีแห้งดีแห้งไปถามอยู่ พี่ได้พี่พี่ด้านด้านด้านทิศเหนือทิศเหนือนะครับมีด้านทิศเหนือทิศเหนือเฉียง อ่าทิศเหนือเฉียงตะวันออกหน่อยจะน้อยเนาะ เฉียงตะวันออกหน่อยจะเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับ ขึ้นไปจากลำต้นเขาเนาะ แบบนี้เลยครับโอ้สวยงามจริงๆนะครับเป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์เป็นศิลปะของต้นนี้เลยแหละครับ โอ้สวยจริงๆครับต้นนี้ แบบนี้เลยนะครับต้นขามนี่ อันนี้ก็เป็นเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ แบบนี้เลยครับ ต้นขามใหญ่นะครับอายุประมาณสองร้อยปีได้นะครับ โบราณโบราณแน่นะครับสุดยอด ครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นต้นขามหนึ่งนะครับที่เป็นถือว่าเป็น เป็นต้นขามที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับเพราะว่า บ้านบ้านขมิ้นเองนี่นะครับก็เบิ่งแล้วก็เป็นบ้านที่เป็นเป็นลักษณะเป็นเมืองเนินเป็นอย่างไปนี่แต่ว่าต้นไม้นี่ตัวที่เป็นต้นขามต้นสำโฮง มีหลายต้นนะครับต้นต้นต้นขามนี่โดยเฉพาะต้นขามของบ้านขมิ้นนี่มีแต่ต้นงามๆนี่แต่บนตะเวนทายเบิ่งนะครับ แต่ต้นนี้เป็นของพ่อใหญ่อันของ พ่อใหญ่ผ้าเนาะแต่ว่าตะพ่นก็เอิ้นได้พ่อใหญ่มุ่นที่นะ เป็นของพ่อใหญ่ผ้าที่เพิ่นมีต้นขามงามๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเพิ่นขายไปได้ต้นหนึงเพิ่นว่าต้นนี้หลานมันเพิ่นนะโอ้ยคันหลานเนี่ยนี่ก็พ่อใหญ่นี่ซ้ำใดแม่นบ่ สวยๆงามๆแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็มาติดตามตาพลคนรักต้นไม้นะครับตาพลก็จะพยายามเอาคลิปต้นไม้งามๆมาลงให้ทุกคนเบิ่งอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่แต่แกนนี่แต่แกน สวยๆเลย